สวัสดีครับผมโปรแบงค์นะครับสวัสดีจากสนามกอล์ฟจิมคณาเชียงใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการชิป 3 ระยะจากไม้ 3 อันนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะชิปให้ดีเราต้องซ้อมชิป ก็คือต้องซ้อมชิปหลายๆระยะด้วยการเหวี่ยงไม้ให้มีน้ำหนักแตกต่างกันออกไปนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟมีเวลาซ้อมชิปน้อยนะครับแล้วก็ไม่มั่นใจในการที่จะชิปหลายๆระยะ ผมแนะนำว่าให้ท่านนักกอล์ฟทำอย่างนี้ครับให้เอาไม้มา 3 อันนะครับอันแรกก็คือ 60 นะครับเราสมมุติว่าเราเคยซ้อมชิปมาในระยะขนาดนี้ในการเหวี่ยงแรงประมาณนี้นะครับขึ้นไม้เท่านี้นะครับแล้วแรงประมาณนี้ สมมุติว่าถ้าเราถนัดแบบนี้นะครับผมให้เอา 60 ขึ้นมาสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็ลองเหวี่ยงที่เราถนัด ลูกมันจะโด่งครับให้เราจำว่าเราได้ระยะเท่าไหร่นะครับอันที่2ให้เราเอาไม้ 56 ขึ้นมานะครับ แล้วก็เหวี่ยง ในระยะเท่ากันในความแรงเท่ากันเท่าเดิมนะครับที่เราถนัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่า ลูกเนี่ยมันจะต้องพุ่งกว่าก็คือวิ่งไปไกลกว่าได้ระยะเท่าไหร่แล้วก็จดไว้นะครับ แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งมา52อันที่3ทำเหมือนกันระยะเท่ากันความแรงในการตีเท่ากันนะครับ เห็นไหมฮะลูกมันจะวิ่งไกลกว่าขึ้นอีกก็ได้อีกระยะหนึ่งก็จดไว้ว่าอันที่3ระยะเท่าไหร่ และเวลาเราไปเล่นจริงนะครับในระยะที่ใกล้เคียงกับที่เราจดไว้นะครับเราสามารถที่จะเลือกเหล็กอันนั้นน่ะเอาไปใช้ชิปได้เลยเพราะว่ามันจะทำให้เรามั่นใจว่ามันจะใกล้หลุมนะครับเราจะไม่ต้องกังวลว่าเราไปขึ้นไม้เยอะเท่าไหร่ถึงจะใกล้นะครับอันนี้สำหรับคนที่มีเวลาซ้อมชิปน้อยนะครับสามารถที่จะเอาสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ